สวัสดีครับผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการบัญชีสำหรับการฝากขาย อยู่ในวิชาการบัญชีชั้นสูง ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ อยู่ในหน่วยที่3นะครับ ก็ จะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ คำว่าฝากขายคืออะไรนะครับ ดูในหนังสือหน้า 3-6 นะครับ การที่เรามาเรียนเรื่องนี้ก็คือ การฝากขายนะครับหนังสือเขาบอกว่าการฝากขายก็ช่วยให้ผู้ฝากขายนั้นสามารถขายสินค้าได้มากขึ้นนะครับ ข้อดี ของ ผู้ฝาก ขาย ก็คือทำให้เขาเนี่ย ขายสินค้า ได้มากขึ้น แทนที่จะขายอยู่ในสถานที่ของเขาเองแค่เพียงที่เดียวเขาก็ไปฝากที่นั่นที่นี่นะครับ ขายนะครับดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะกระจายตัวสินค้าไปสู่ผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นได้มีโอกาสได้เจอผู้บริโภคเยอะก็จะทำให้ยอดขายนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของ ผู้ฝากขายนะครับสำหรับข้อดี ของ ผู้รับฝากขาย ก็คือ เขาก็จะมี รายได้ ซึ่งรายได้จากการรับฝากขายก็คือค่านายหน้า จากการขายนะครับก็คือยอดขายนั่นเองนะครับโดยที่เขาเนี่ย ไม่ ต้องลงทุนมาก ก็คือมีหน้าร้านอยู่ก็เอาของที่ผู้ฝากเข้ามาให้แล้วเราก็ขายนะครับขายได้ขายไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องมีต้นทุนจมในการซื้อสินค้ามาขายนะครับไม่ต้องลงทุนมากแต่ถ้าเกิดขายได้เราก็จะได้รายได้เป็นค่านายหน้านะครับนี่ก็คือข้อดีของการรับฝากขายนะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ นักศึกษานะครับเข้าใจว่ามันมีกลุ่มคนอยู่ด้วยกัน2กลุ่ม ก็คือ ผู้ฝากขายกับ ผู้รับ ฝากขาย ผู้ฝากขายจะมีสินค้าครับ แล้วก็จะส่งสินค้าเนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะตัวสินค้า ก็จะส่งสินค้าไปยังผู้รับฝากขายเขาอาจจะมี คนรับฝากขายอยู่ด้วยกันหลายคนก็ได้นะครับหลายร้านก็ได้ ก็กระจายไปนะฮะ ไปฝากเขาขายนะครับเอาของไปให้เขา เมื่อเขาขายได้ก็ต้อง ให้ค่านายหน้ากับเขานะฮะค่านายหน้าตัวเนี้ยเขาขายได้ก็ต้องให้ค่านายหน้ากับเขาไป ดังนั้นผู้รับฝากขายก็จะได้รายได้จากค่านายหน้านะครับส่วนผู้ฝากขายก็จะมีโอกาสขายสินค้าได้มากขึ้นนะครับ นี่คือลักษณะโดยทั่วไปนะครับของคำว่าการฝากขายกับ การที่รับฝากขายนะครับดังนั้นเวลาเราเรียนบัญชีกันเนี่ยเราก็มาเรียนบัญชี การลงบันทึกบัญชีทั้งเป็นผู้ฝากและก็เป็นผู้รับฝากขายด้วยนะครับมีด้วยกัน2กลุ่มนะครับว่าถ้าเราเป็นผู้ฝากจะลงบัญชีอย่างไรถ้าเราเป็นผู้รับฝากจะลงบัญชีอย่างไรนะครับ ผมจะข้ามหน้า 3-6 และ 3-7 ไปเลยนะครับ จะไปที่ หน้า 3-11 นะครับ ไปที่หน้า 3-11 เข้าสู่ในเรื่องของความรู้ที่จะเอาไป ลงบันทึกบัญชีนะครับส่วนในหน้าก่อนหน้านี้ที่ผมข้ามไปก็ ไปอ่านเองเพิ่มเติมกันนะครับคิดว่าไม่น่ายาก มาดูลักษณะข้อมูลที่จะเอาไปใช้ในการลงบันทึกบัญชีกันนะครับ ในหน้า 3-11 นะครับ ในหน้า 3-11 พูดถึงสิทธิ์และหน้าที่ของผู้ฝากขายและผู้รับฝากขายว่าเขามีสิทธิ์และมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ สิทธิ์และหน้าที่ เรามาดูสิทธิ์และหน้าที่ของ ผู้ฝากขายก่อน ผู้ฝากนั้นเขามีสิทธิ์และหน้าที่อะไรนะครับ เริ่มที่สิทธิ์ก่อนนะครับ สิทธิ์ของผู้ฝากนั้นเขามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ สำหรับข้อที่1นะครับก็คือผู้ฝากขายมีสิทธิ์เรียกร้องให้ผู้รับฝากส่งรายงานนะครับดังนั้นข้อที่1เลยของผู้ฝากขายคือ ได้รับสิทธิ์รับรายงานการรับฝากขาย จากผู้รับฝากขาย ก็หมายความว่านี่คือผู้ฝากนะครับ และนี่คือผู้รับฝาก สิทธิ์ของผู้ฝากก็คือ ผู้รับฝากเนี่ยมีหน้าที่จะต้องส่ง รายงาน ตัวนี้นะครับรายงานว่ารับฝากขายนั้นขายอะไรได้บ้างมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ ดังนั้นผู้ฝากขายควรจะต้องได้รับสิทธิ์ก็คือได้รับสิทธิ์ในการได้รับรายงานจากการที่ตัวเองไปฝากขาย จากผู้รับฝากขายนั่นเองครับ คือควรจะต้องรู้การเคลื่อนไหวนั่นเองว่าในแต่ละเดือนเนี่ย ขายสินค้าได้กี่ชิ้นมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนี่คือสิทธิ์ที่ผู้ฝากขายจะได้รับก็คือได้รับรายงานนะครับ 2 สิทธิ์ในการเรียกสินค้ากลับคืนนะครับในกรณีที่ ยังขายสินค้าไม่ได้นะฮะ สิทธิ์ ในการเรียก สินค้ากลับคืน คือกรณีที่ผู้ฝากขายส่งสินค้าไปให้กับผู้รับฝากขายแต่ปรากฏว่าของมันยังขายไม่ได้ผู้ฝากขายมีสิทธิ์ เรียกเอาสินค้ากลับคืนมาได้เพราะว่ามันเป็นสินค้าของตนที่เอาไปฝากเท่านั้นเองนะครับ 3. สิทธิในการ จัดนำส่งเงินค่าสินค้าที่ขายได้ก็คือผู้ฝากขายมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องให้ผู้รับฝากขายนำส่งเงินนั่นเอง ก็คือสิทธิ์ ได้รับเงิน ค่าขาย จากผู้รับฝากขาย นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับได้รับรายงานนั้นก็ต้องบอกว่าจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับกรณีที่ขายไม่ได้ก็มีสิทธิ์เรียกสินค้ากลับคืนมาได้นะครับนี่คือสิทธิ์ ของ ผู้ฝากนะครับต่อไปมาดู หน้าที่บ้างนะครับหน้าที่ของเขาเขาต้องมีหน้าที่อะไรบ้างครับผู้ฝากขายนะครับ หน้าที่ของผู้ฝากขายคือ ผู้ฝากขายมีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้ต่อผู้รับฝากขายนะครับก็คือ ปฏิบัติตามสัญญานั่นเอง คำว่าสัญญานั้นอาจจะหมายถึงว่าจะให้ค่านายหน้าเขากี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะต้องทำตามที่สัญญาเอาไว้หรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่ตัวเองต้องจ่ายคืนให้กับผู้รับฝากขายก็มีหน้าที่จะต้องให้กับเขาไปตามสัญญาที่ได้ตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับ นี่ก็คือในมุมมองของ ผู้ฝากขายนะครับต่อไป มาดูในมุมมองของผู้รับฝากขายบ้างนะครับ ผู้รับ ฝากขาย ผู้รับฝากขายเนี่ยเขาจะ เป็นผู้รับสินค้ามาขายนะฮะดูที่ครับว่าเขา มีสิทธิ์และหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ในการที่เขารับสินค้ามาขายนะครับให้เรามีมุมมอง ผู้รับฝากขายเหมือนกับ 7-Eleven เนี่ยฮะ เขา จะเป็นร้านค้าใช่ไหมครับแล้วก็จะมีคนหรือบริษัทต่างๆเนี่ยมาฝากสินค้าลงนะครับตรงนี้ก็คือลักษณะของการรับฝากขายนั่นเองนะครับ มาดูสิทธิ์ของผู้รับฝากขายกันนะครับในหนังสือหน้า 3-12 สิทธิ์ของผู้รับฝากขายตัวแรกก็คือ ได้รับเงินชดเชยค่าใช้จ่ายนะครับ ได้รับ เงิน ชดเชย ค่าใช้จ่าย ที่จ่ายไป ขณะ ขายสินค้าฝากขาย ก็คือในการที่เรารับสินค้าเข้ามาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการในการขายสินค้าตัวที่รับฝากมาดังนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆที่จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีสิทธิ์ได้รับชดเชยจากผู้ที่ฝากขายนั่นเองนะครับเงินที่จ่ายไปคือจ่ายไปก่อนสุดท้ายก็หักกบลบกันกับมูลค่าสินค้าที่ขายได้ก็ส่งคืนให้กับผู้ฝากขายนะครับ หนังสือก็บอกมาว่า ผู้รับฝากขายมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นเกี่ยวกับสินค้าฝากขาย ที่ได้ตกลงกันดังนั้นต้องดูที่ข้อตกลงด้วยนะครับว่าเขายอมให้ได้รับสิทธิ์ค่าใช้จ่ายที่มีสิทธิ์กลับคืนมานั้นเป็นอะไรบ้างเช่น ค่าเบี้ยประกันภัยค่าภาษีค่าเก็บรักษาสินค้าค่าขนส่งค่าซ่อมแซมและค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ที่เป็นธรรมเนียมที่ผู้ฝากขายต้องจ่ายนะครับก็คือจะต้องดูในสัญญาว่าเขายอมให้เบิกอะไรได้บ้างเมื่อในสัญญาบอกว่ายอมให้เบิกอะไรได้บ้างก็มีสิทธิ์เบิกแต่ถ้าเกิดในสัญญาไม่ได้บอกมาว่าอันนี้เบิกได้ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ ต่อไป2ได้รับค่าตอบแทนนะครับ มีสิทธิ์ได้ รับค่าตอบแทน คำว่าได้รับค่าตอบแทนก็คือค่านายหน้านั่นเอง ซึ่งจะกำหนดมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะได้รับกี่เปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับ ก็จะได้รับจากผู้ฝากขายนั่นเองนะครับ ต่อไปผมไปพูดถึงหน้าที่บ้างนะครับหน้าที่ของผู้รับฝากขายมีอะไรบ้าง หน้าที่ข้อแรกเลยก็คือดูแล สินค้า ที่รับฝาก ก็คือดูแลให้สินค้านั้นอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ข้อ2ก็คือ เมื่อดูแลแล้วก็ต้องเก็บรักษา สินค้านะครับ แยกต่างหากจากสินค้าของตนคือผู้รับฝากนั้นอาจจะมีสินค้าของตนอยู่สำหรับขายแล้วก็มีการรับฝากขายมาเก็บด้วยดังนั้นสินค้า2ประเภทนี้ควรจะต้องแยกออกจากกันนะครับ ข้อ3การขายสินค้าตามราคาที่กำหนดก็คือผู้รับฝากขายเนี่ยนะครับมีหน้าที่จะต้องขายสินค้า ที่รับฝากตามราคาที่กำหนดนะครับก็คือ มีหน้าที่ขายสินค้า ตามราคา ที่ผู้ฝากขาย กำหนดไว้ไม่ใช่อยู่ๆจะขายราคาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการ กดราคากันหรือว่าแย่งลูกค้ากันได้ดังนั้นก็จะต้องขายในราคาที่ได้มีการตกลงกันไว้ว่าให้ขายในราคาเท่าไหร่นะครับ ข้อ4ก็คือ พิจารณาให้เครดิต คำว่าพิจารณาให้เครดิตก็คือว่าเวลาขายนั้นอาจจะขายเป็นเงินเชื่อดังนั้นก็ต้องมีการพิจารณาดูว่าลูกค้ารายใดควรจะขายเป็นเงินเชื่อได้ก็คือจะต้องดูลูกค้าด้วยว่าเขาจะเอาเงินมาจ่ายให้หรือไม่นะครับจะต้องใช้ความสามารถในการพิจารณาลูกค้าด้วยไม่ใช่อยู่ๆขายไปแล้วก็ไม่ได้หวังว่าลูกค้าที่ซื้อนั้นจะเอาเงินมาจ่ายอย่างนั้นก็ไม่ใช่จะต้องคิดว่าเขาจะต้องเอาเงินมาจ่ายด้วยก็ต้องพิจารณาการให้เครดิตนะครับ ข้อ5การส่งเงินค่าขาย ส่งเงิน ค่าขาย ก็คือว่าสมมุติว่าในเดือนนี้ขายสินค้าได้100 บาทสมมุตินะฮะ ดังนั้นหน้าที่ของผู้รับฝากก็คือเอาไปหักกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่ตนจ่ายแทนไปสมมุติว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย มีเท่ากับ20 บาทดังนั้น80 บาทเนี่ยก็คือเอาไปส่งให้กับผู้ฝากขายนั่นเองนะครับเงิน หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะฮะอาจจะมีค่านายหน้าค่าขนส่งค่าใช้จ่ายไปเตเลต่างๆนะครับที่ จ่ายแทนไปก่อนก็ขายได้100 บาทก็หักค่าใช้จ่ายไปเหลือเท่าไหร่ก็ส่งให้กับผู้ฝากขายนั่นเองนะครับนี่คือหน้าที่ของเขานะครับ สุดท้ายข้อ6ก็คือ มีหน้าที่จะต้องทำรายงาน ทำรายงานการรับฝากขายนะครับว่าขายสินค้าเท่าไหร่นะครับมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเท่าไหร่หักกลบลบกันแล้วเหลือเงินเท่าไหร่และส่งคืนให้กับผู้ฝากขายนะครับโดยผู้ ฝากขายก็จะรับรายงานตรงนี้มานะครับ นี่คือ สิทธิและหน้าที่ของผู้รับฝากขายนะครับ คราวนี้ในหน้า 3-13 เนี่ยนะครับ ก็มีตัวอย่าง ของรายงานนะครับ โครงสร้างของรายงาน ตามที่บอกนะครับว่าผู้รับฝากขายต้องทำรายงานคราวนี้ก็ มาดูโครงสร้างของรายงานกันนะครับ นี่คือรายงาน โครงสร้างแรกก็คือ ชื่อ ผู้รับฝาก ว่าเขาคือใครนะครับโครงสร้างข้างซ้ายตรงนี้นะฮะ โครงสร้างด้านซ้ายก็คือ ชื่อที่อยู่ของผู้ฝากว่าผู้ฝากขายคือใคร ด้านนี้ก็คือ วันที่ทำรายงานนะครับ แล้วก็จะมีช่วงข้างล่างช่วงข้างล่างก็จะมีโครงสร้างที่บอกว่า ยอด ยกมาก็คือของเก่ามีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่ได้รับเพิ่มในงวดนี้เท่าไหร่ รวมกันนะครับก็จะกลายเป็นจำนวน ทั้งสิ้นนะครับยอดรวม ของสินค้าที่ ได้รับมานะครับได้รับจากการ รับฝากขายมานะครับ คือจะต้องบอกด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ของคงเหลือได้รับเพิ่มนะครับ แล้วก็พอมีโครงสร้างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีโครงสร้างว่า ขายได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่นะครับ เป็นตัวเงินมาเป็นตัวเงินกี่บาทมาแล้วก็จะมีโครงสร้างว่าหัก ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น มีอะไรบ้างเอามารวมๆกันนะครับค่าใช้จ่ายสุดท้ายเอาค่าใช้จ่ายทุกนี้ ไปหักกับยอดรายได้จากการขายในเดือนนี้นะครับเอามาหักกัน ก็จะกลายเป็นยอดคงเหลือไอ้ตัวนี้แหละครับก็คือ เงิน ที่ต้อง ส่งคืน ให้กับผู้ฝากนะครับนี่คือโครงสร้างแบบคร่าวๆนะครับของรายงานการฝากขายนะครับที่ผู้รับฝากขายนั้นจะต้องทำส่งให้กับผู้ฝากขายนะครับ